บ๊ายบา
บ๊ายบายกล้อง
ย
นี่ ไง
เราจะไปไหนกัน
มอซ่อใช่ไหม
ญี่ปุ่น
เออญี่ปุ่นเหรอ พร้อมยังพร้อมไปเที่ยวยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เออนี่กระเป๋าสัมภาระเราครับนี่ โอเค เราไปเช็คอินก่อนนะครับ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรากำลังจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับปัน
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไปที่ไหนครับโออะไรโอ
ญี่ปุ่น
โอซาก้า
ซาก้า
ค่ะเกียวโตโอซาก้า
ครับแล้วพวกเรา3คนนะครับวันนี้เราปอนนันปันก็กำลังจะไปที่โอซาก้านะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ
โตเกียว Yeah PNP
พี่อัน
Japan นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่เกียวโตด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับปันอยากไปที่โอซาก้าปันอยากไปเที่ยวที่ไหนครับ
ใช่
มาอะไร
แล้ว
มา
ฮะ
ริโอการ์ดใช่ไหม
มาริโอค่ะ
กับแฮอะไรกับแฮอะไร
แฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้พร้อมไปเที่ยวยังครับ
โอ้
พร้อมยัง
มองกล้องได้มองกล้องพร้อมยัง
ย จะมาปมเลย
อ๋อครับ
ไม่ใช่ยังไม่พอ
นี่เราก็วันนี้วันที่4นะครับเมษายนนะครับเราตอนเวลากี่โมงนะเนี่ยประมาณ 2 ทุ่มนะครับซึ่งเรากำลังจะ
สวัสดีครับ
เข้าเกตกันแล้วนะครับเพราะว่า เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็
สไหน
flight บินประมาณกี่โมงนะ
ในบ้านยายแต่ในสนามบินไม่ได้
5 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ นี่
ยังนั่ง
เดี๋ยวคนนี้ตื่นเต้นมากแล้ววันนี้เราก็มา
วันนี้ไปกับตายาย
เราพาใครกันมาด้วยพา
ตายายค่ะ
อาผอมาด้วยนี่
เย้
คนนี้คือใครไปบอกลุงดิบอกกล้องดิบอกคนไหนคืออากุ้งไปเดินไปดิเดินไปบอกกล้องเดินไปดิ โอ้คนนี้อากุ้งนี่ โอเค
คุณเหรอ
หล่อมาเราไป bye bye กล้องสิ bye bye
ไปละ
ไปละ
ย่า
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ ตอนนี้คืออยู่ที่
ข้างในแล้วเรา
ข้างในแล้วเนาะ
เข้าผ่าน
มาจาก King
เรา
มา King Power แล้วนะคะ
ตรวจ ทุกอย่างเสร็จแล้วเราโหลดกระเป๋าเสร็จแล้วเราเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วเราใช้ช่อง
อืม ใช่
Fast Track เพราะเรามี
เด็ก
หนุ่มน้อยคนนี้น้องปันนี่มาด้วยเลยใช้สิทธิพิเศษของความเป็นเด็ก
<laughs> ค่ะ วันนี้นะมีโปรโมชั่นลด 10%นะคะ
นี่
ว่าไงคะลูก แหม ใช่วันนี้มีโปรโมชั่นลด 10%ของ King Power ด้วยนะคะคุ้มมากเลยสามารถใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช้อปปิ้งโจมาโลนก่อนนะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็เข้ามานั่งรอในเรามิราเคิลกันแล้วใช่ไหมครับเย้ เรากำลังพร้อมไปโอซาก้ากันแล้วใช่ไหม
ใช่
การมาเที่ยวญี่ปุ่นในรอบกี่ปี หลังจากที่เราไปฟุกุโอกะ
10 กว่านะ
แต่จริงๆเรามาที่โอซาก้านี่แค่จะเป็นครั้งแรกเลยนะชวนใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ แล้วก็เดี๋ยวไปเกียวโตด้วยครั้งนี้
พี่ปอเล่าบรรยากาศของการเข้า Miracle Lounge ให้ฟังสิ
Miracle Lounge เนี่ยเหรอวันนี้ก็เรามานั่งรอใน
อืม
Miracle Lounge ใช่ไหมแล้วก็ครั้งนี้เราก็มีอากุ้งหอแล้วก็น้องปันมาด้วย5คน ต้องใช้บัตรเครดิต5ใบ <laughs> ธนาคารหนุนบัตรอะได้แค่สิทธิ์เดียว
อืม
ก็แบบโอ้โหต้องเตรียม voucher เตรียมทุกอย่างมาล่วงหน้า
อืม
ก็มี
ต้องเตรียมแผนมาดีๆนะ
อะไรบ้างนะ มี UOB
อืม
Mercedes-Benz มี UOB Premier มี BBL M Lux มี อะไรนะ TTB Absolute
TTB Absolute
แล้วก็มี Aeon Union Pay โอ้โหที่ 5ใช้เวลาในการที่รูดเข้ามา
SCB เออใช่
<laughs> ประมาณเกือบ10นาที
เอออย่าลืมนะคะลูก อายุ5 ขวบแล้วเพราะฉะนั้นไม่ฟรีแล้วนะคะต้อง plan ดีๆ
เกิน 3ขวบก็คือไม่ฟรีแล้ว
ใช่ต้อง plan ดีๆ
เราไป โอซาก้ากัน
อ๋อเราอยู่ที่ D อะไรนะครับ
ดี
D7 อ๋อเราไปดู D7 กันสินี่ D7 สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินคันไซนะครับที่เรากำลังจะขึ้นรถไฟนะครับด้านหลัง ไปที่ Arrival นะครับ เพื่อจะ pick up กระเป๋าครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ คันไซ นะครับ คันไซ Airport นะครับที่โอซาก้าเรากำลังมุ่งหน้าไปที่โรงแรมนะครับซึ่งวันนี้เราทั้ง5คนก็ได้รับกระเป๋าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเขาค่อนข้างรวดเร็วมากเนาะก็ทำ Visit Japan ล่วงหน้าในการเช็ค Immigration นะครับก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน20นาทีเนาะทำทุกอย่างเสร็จหมดเลยก็คิว ตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็รับกระเป๋าแล้วก็ตอนนี้เราอยู่บนรถตู้ครับเพราะว่าเรากำลัง เดินทางไปที่โรงแรมถ้าไป โอซาก้าเอ็กซ์เพรสหรือที่เดินทางรวดเร็วก็จะใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะเราก็เลยจองรถตู้จากทางกรุ๊ป เนาะก็ราคาประหยัดกว่านะครับประมาณ 2,000-3,000 บาทนะครับถ้าไปแต่ละคนก็อาจจะแพงประมาณ เกือบ 4,000 นะครับนี่แล้วก็นี่อยู่กับคุณแม่นี่
อืม
เดโมเดโม แล้วก็คุณลูกที่ดูวิวอยู่ คันไซจริงๆคันไซสนามบินมันไม่ได้ใหญ่มากเนาะ
ใช่
เออตอนแรกนึกว่ามันจะเล็กใหญ่กว่านี้
สนามบินที่ค่อนข้างเล็กอยู่
เออนึกว่า
ตอนแรกเราจะรอบัตร OMV ที่นี่แต่ทีนี้แท็กซี่มารอแล้วก็เลย
อืม อืม
มา
ก็จริงๆเหมือนเขาเปลี่ยนเป็น9 โมงเนอะแล้วเรานัด8 โมงครึ่งก็เลยอาจจะออกมาก่อนแล้วอาจจะต้องไปหาแลกเอาตรงสถานีรถไฟใกล้ๆที่พักเนอะซึ่งว่าจริงๆเราพักอยู่ตรงกลางเลยระหว่างนัมบะกับนิปปอนบาชิเนาะ ครับแล้วนี่ก็คือบรรยากาศด้านนอกนะครับแบบนี้จะเป็นวิวทะเลทะเลอะไรเอ่ย <laughs> ทะเลอะไรครับแม่นี่วิวทะเลอะไรแม่
ไม่แน่ใจเลย
นี
โอซาก้า
่ เป็นไงบ้างครับ <laughs> นั่งรถตู้มาเดี๋ยวเราไปถึงที่พัก น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงแน่ เดี๋ยวนี้ป้ายเขาก็มีภาษาอังกฤษแล้วนะเนี่ย
ใช่
เออ โอซาก้าโกเบ นี่คนขับรถตู้ นี่สัมภาระของเราถ้ามาเองนี่ก็น่าจะเป็นลมเราก็เลยเลือกใช้บริการรถตู้แล้วนี่ก็คือคนเก่งของเราเอ
อืม
เอ้ยจับไม่ได้หรอกเอเอ้ยสไปเดอร์แมนของเราหนาวไหมครับออกมาจากที่โอซาก้าหนาวไหมครับหนาวไหมบอกก่อนหนาวไหม
No.
หนาวมากไหม
No.
โอเค แล้วยิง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 เนี่ยนาฬิกาใส่กล้องดิ
เป็นคนนั้นใส่กล้องดูแก้วสตาร์บัคของเขาหน่อย
โอ้ปิ้ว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 นี่มันเป็นโคนันโอ้แกซับเป็นไงคะ
นี่แก้วสตาร์บัคของเขานะค่อนข้างแบบดูเหมือนแบบ hot เลยเนาะแต่ว่าสั่ง
เปรี้ยวเปรี้ยว
ใช่
เออจะเป็นโคนะใส่ไอซ์
เย้ใช่
โอ
ค่ะ
เลย
้
อืมแต่คน
ทำไมสั่งอะไรครับวันนี้
แต่คนญี่ปุ่นนะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคนที่อยู่สตาร์บัค
เออแต่เขาพยายามสื่อสารอยู่นะ
ใช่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 เราโอเคอยู่นะ <laughs> อเมริกาโน่เย็น
แต่แม่สั่งอะไรครับวันนี้ อเมริกาโน่เย็นไม่หวานเท่าไหร่อ่ะกี่เยนนะ
ไม่หวาน
ใช้เงินสดหรือว่าใช้ credit card วันนี้
ใช้ credit card
โอ้
ใช่
แม่มาถึงก็ประเดิม spend เงินแล้วจ้ะ
ใช่เรียบร้อย
ยังไม่ออกยังไม่เหยียบแผ่นดินเลย
ยังไม่เหยียบแบบนี้เลย
จ้ะ
หลังจากรถนะครับพาเรามาส่งถึงโรงแรมแรกนะครับซึ่งคือโรงแรม Hotel Tirac Replay นะครับพวกเราทั้ง 5 คนทำการเช็คอินเรียบร้อยนะครับแล้วก็มุ่งหน้าที่จะไปเที่ยวสถานที่แรกก็คือ Giant Ferris Wheel นะครับโดยที่ต้องไปที่นัมบะ Station นะครับโดยระหว่างทางนะครับเราต้องไปแลกบัตร Osaka Amazing Pass ด้วยนี่คือบรรยากาศสองข้างทางบริเวณนัมบะ Station นะครับจะเห็นว่าร้านค้าหลายๆร้านยังไม่เปิดนะครับพวกเราทั้ง 5 คนก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับโดยเฉพาะหัวหน้าขบวนของเราคือเจ้าปันคนนี้เองนะครับที่ตื่นเต้นที่สุดเลย
นี่ก็คือซากุระนะคะต้นแรกที่เราเจอนะคะ <laughs> ค่ะก็ตอนนี้ก็จะอยู่ตรง subway แล้วนะคะนัมบะ station
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ในใช่นัมบะ
เรา
Station subway นี่เราจะไปมิโจไลน์อะไรสักอย่างเนี่ยเออ
อืม นี่ นี่คือบรรยากาศนะคะใน subway
ใน subway มันเหมือนแบบทุกคนเพิ่ง
ก็จะ
wake up กันยังไงอย่างนั้นแหละเนี่ยดูว่าอากาศ มิโจซูจิไลน์
อืม
เพราะเรามีบัตรโอซาก้า Amazing Pass ก็คือ
ไหนโชว์หน่อยสิคะ
นี่ก็คือโอซาก้า
เล่าประสบการณ์การต่อคิวหน่อยไหม
นี่จะเป็นบัตรเบ่งที่เราใช้ในการ
เออ
เข้า Visit Pass ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Ferris Wheel หรือโอซาก้า Castle
อ่า
ครับของ 2วันนี้ เราใช้บัตรเบ่งนี้ใช้ได้ทั้งการเข้า Visit Pass แล้วก็ Metro ได้ทั้งหมดเลยนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
นี่เราก็ออกจากรถไฟกันมาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปที่Ferris Wheel เทมโปซาน
ลงทางออก 2นะคะ
นี่อ่านคำว่าเทมโปซาน Giant Ferris Wheel นี่ข้างล่างเห็นไหมข้างล่างคำว่า
ยิง
Legoland
โอเคสวัสดีค่ะ และนี่คือเทมโพซานวิวนะคะ เรามาถึงนี่แล้วนะคะ ก็ลงจากรถไฟฟ้านะคะ แล้วก็เดินตรงมาสักประมาณ 500 เมตรเองค่ะ ก็ถึงแล้ว นี่คือบรรยากาศนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ ก็ สบายสบายเลย มีแดดอ่อนๆ ไม่ร้อน เรากำลังจะขึ้นตัวเทมโปซานวิวกันนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ก็ขึ้นมาที่บันไดเลื่อนนะคะเนี่ยเทมโปซาน Marketplace อันนี้นะคะในที่สุด ตรงนี้เนี่ยมีเลโก้แลนด์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพามารีวิวกันนะคะ น้องปันพร้อมยังครับ
เอานี้ขึ้นได้
โอเค ไปกันค่ะ บ๊ายบาย ปิ๊งปองปิ๊งปอง
เอาแบบไหน transparent เอาหรือว่าเอามีสีแดงบ้าง
เอา transparent นี่ค่ะ
transparent transparent มา
นี่นะคะ บรรยากาศรอบรอบรอบนอกนะ วันนี้อากาศดีมาก อากาศเย็นแต่มีแดด
คือ
เราใช้บัตรอะไรคะ
เราใช้บัตร Osaka Amazing Pass ตุ้มตุ้มตุ้ม <laughs> อันนั้นคือ
<laughs>
Visit Pass ด้านแรกที่เราจะมา สีไว้หรือเปล่า
มาดูสิ
กระเช้าสีไว้หรือเปล่า
ใช่แน่เลย ไปเลย เย้ ให้เขาลงมาก่อน โอเค ปั้น Let's go. Thank you. Wow, thank you very much. Bye bye. อันนี้ก็คือวิวรอบๆนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปสูงสุดทั้งหมดน่าจะได้เล่นหนึ่งรอบนะคะ เนื่องจากปริมาณคนเยอะมาก และนี่ก็คือแม่และลูกทั้งสอง เย้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนสูงสุดเลยนะคะ
กลัวไหม ดูสิ วิวสวยมาก สวยมาก
อยู่ที่โลโก้แลนด์
เดี๋ยวพาไปเลย
นี่เรานะครับก็อยู่ใน Legoland Discovery Center ของ Osaka นะครับ เป็นที่ที่ 2 ที่เรามาเที่ยวของ Osaka เลยหลังจากนั่ง Ferris Wheel นะครับ Giant เนาะทีนี้นี่ก็จะเป็นโซนแรกนะครับเข้ามาก็จะเจอ ตัววิดีโอ Presentation Welcome นี่จะเห็นเลโก้เข้ามาทักทายเต็มไปหมดเลย น้องปาน ไปให้หน่อย
นี่ปานที่นี่ก่อนอันที่หนึ่ง Kingdom Quest โซนแรกนะคะ ก็คือโซน Guest Kingdom ว้าว และนี่นะคะเป็นเรือ Santa Maria นะคะ เรากำลังจะขึ้นเรือ Santa Maria กันนะคะ อ้าว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เรือซันตามาเรียครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปล่องเรือกัน
อ่า
เป็นเรือโจรสลัดของนิโคลัมบัส อันนี้เขาถอดแบบจากเรือนิโคลัมบัสมาทำที่ญี่ปุ่น แล้วก็ทำเหมือนพาชมรอบเกาะตรงนี้ด้วยของโอซาก้า
อืม เยี่ยมมาก ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ ซานอะไร ซานอะไร ฮะ
ไล่โอ้โห เห็นไหม เห็นไล่
เห็นอะไรไหม <laughs> บ๊ายบายหน่อยบรรยากาศ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบายหน่อย โอเค เดี๋ยวเรา ไปเที่ยวกันนะคะฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
วันนี้เป็นวันแรกเนอะของการที่เราได้มาญี่ปุ่นนะคะ
อืม ใช่
ทริปนี้ก็มีคุณตาคุณยายมาด้วย ก็เลย
ใช่
มีเวลาในการที่หนีลูก มาเที่ยวกันคืน
มาเที่ยวเหรอฮะ ใช่ นี่คือภาพบรรยากาศที่เรากำลังเดินตัดถนน บน
ใช่
แถวย่าน dontobori
<laughs> dontobori เมื่อกี้ไปมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นย่าน ตลาด อะไรนะคุอะไรนะคุโรมัน
อะไร คุโรมอนเหรอใช่เหรอเออ
มาร์เก็ต เป็นตลาดปลาเนอะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะพี่ปอยแพนกล้องเข้าไปดู
อืม อากาศตอนนี้ดีมากคือจะบอก เราจะถ่ายเก็บไว้ว่า
เฮ้ย ดีมากจริง 15 องศา
มัน ไม่ได้หนาวมากแล้วมันก็ไม่ได้ร้อนไปมันก็คือเย็นๆเหมือนเปิดแอร์อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราก็จะใส่แค่แบบเหมือนเสื้อปกติหนึ่งตัวใช่ไหมคะเสื้อยืดแล้วก็ใส่เสื้อคลุมทับ
อืม อืม
เพราะอากาศดีมากรู้สึกว่าแบบมันไม่หนาวไป
ใช่
ไม่จำเป็นต้องมีผ้าพันคอรองจอนใดๆก็ไม่ต้องมี
ใช่ อืม อืม แค่เสื้อหนึ่งตัวเสื้อคลุมหนึ่งตัวจบ
ใช่แล้วก็
อืม
ค่อนข้างแบบดีอะ
อืม
รู้สึกว่าอากาศดีมากช่วงนี้
เออเฮ้ยแต่บอกว่ามันเดินแบบเยอะมากจริงๆเนี่ย
อืม
เอออาจจะไม่ใช่คนญี่ปุ่นอย่างเดียวหรอกแต่หมายถึงว่าด้วยตอนนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็น อะไรนะ
เออ
ที่พีคตอนนี้ของวันหยุดยาวคนก็เลยมาเที่ยวเยอะแล้วก็สังเกตได้ว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยคนเอเชียมีคนฝรั่งก็เยอะค่อนข้างมากเหมือนกัน
ใช่ ใช่
อืมซึ่งนี้เราก็อยู่บนถนน สาย dontobori แถวเนี้ยนะครับกำลังจะไปกุริโกะกัน
เออโดนโทบุริ
อืม
ก็ดีนะก็ดูแบบมีร้านอาหารวันนี้ก็จริงๆตอนแรกก็จะพาที่บ้านไปยืนกินอยู่นะแต่ที่บ้านท่าทางจะ
อืม
ลุยคนไม่ไหว
อืมคนยาวมาก
เออก็เลยแบบว่า
ไม่ว่าจะเป็นร้านทาโกยากิสมองของน้องนัน
ใช่ใช่
ชื่อร้านอะไร ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> เออแต่ว่าก็ดูโอเคอยู่นะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเออคนมันเยอะจริงๆแล้วแบบมันใช้เวลาในการทำค่อนข้างเยอะ
แต่เรียกมันสมอง อืม แล้วมี
ก็เลยคิดว่าเออ
อืม
ลาก่อย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ใช่ก็สัญลักษณ์ปูตัวยักษ์แล้วก็นี่คือจำนวนประชากรมหาศาล
Signature ของ นนทบุรี
นี่คือเยาวราชหรือสำเพ็ง โหนี่ร้านดูของฝากชัวร์ ร้านอะไรอ่ะ something tax free
มีรูปปลาหมึก กับรูปโอโคโนะด้วยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากไหม
อะไรนะ จริงๆอ่ะวันเนี้ยจริงๆอยากลองมากเลยร้านซูชิ
อืม
พูดเลย
แต่ว่า
ไม่ค่อยมีคนกินปลาดิบเหมือนเราไง
ใช่
วันนี้หมดไปเท่าไหร่คะพี่บอล
หลายหมื่นเยนอยู่นะ
หมื่นเลยเหรอ
หมื่นเยนเพราะว่า
โอ้ MG
เลโก้แลนด์แพงมาก
อะไรนะ
เลโก้แลนด์ก็เกือบหมื่นแหละ
Oh my god แม่
แล้วร้านนี้คือร้านอะไรครับ
สิบไม้ ร้านที่เราอยากกินตอนนี้คิวมันลดแล้วเอาไหมทาโกยากิแบบ
สิ 15 มันคือน่ากินไหม ตอนนี้คือเขากำลังทำ สดๆร้อนๆนี่ กับผู้ชายคนนี้ที่ชื่อ
Signature เลยนะ
ทาโกยากิคุง
น่ากินมาก
<laughs> และสาวคนนี้คือชิซุกะจัง
Yeah ชิซุกะ
โอ้มาแล้วค่ะนี่มันก็คือ
โอ้ย
อะไรคะ
ทาโกยากิ
ทาโกยากิขอดูทาโกยากิในมือเลยค่ะโอ้โห
โอ้ยชี ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งชิลทาโกยากิกันอยู่นะคะ เนี่ยจากร้านดังเลยร้านสมองดัง ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มกินแล้วนะคะ ส่วนข้างๆนี่ก็คือจะมีซาวแท็ก อืม อืม
เป็นไงคะ
ร้อน อร่อย
ร้อน
อร่อย
รู้สึกไงได้มากินทาโกยากิริมแม่น้ำ
นี่นะ เธอดูดิ บรรยากาศดีมาก ดูดิปลาหมึกอะ มาเป็นตัวเลยนะ
ไหน
เนี่ยดูดิ โอเคอยู่เลย แล้วแบบบรรยากาศเย็นๆทาโกยากิร้อนๆ อ่ะสามี อ้าว เยี่ยมจริงค่ะ
มีเรือแบบว่าเหมือนเอามือถือวางบนเรือ
เออ เก๋ดีนะ เหมือนเขากำลังจะทำ marketing อะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนเป็นแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ย เด็ดมาก อืม อร่อยมาก นอนหลับแล้ว ไป let's go เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปโกริโกะกัน